7 สิงหาคมนี้ต้องบอกว่าเป็นจุดเปลี่ยนทางการเมืองอีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าผลคำวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะออกมาอย่างไร ยุบพรรคก้าวไกลก็เป็นจุดเปลี่ยนทางการเมืองอีกแบบหนึ่ง ไม่ยุบก้าวไกลจะเป็นบอกทิศทางทางการเมืองอีกแบบหนึ่ง จึงสำคัญยิ่งครับ
อีก18วันนะ
18 วันเหรอนับจากวันเสาร์นี้นะ
18 วันนับจากวันนี้แหละฮะ
วันเสาร์นี้นะ
อีก 18วันจะเป็นวันพิพากษา
โอ้
นี่คุณนับฉีกปฏิทินเลยเหรอ
ผมนับเลยนับละเอียดเพราะว่านับมาตั้งนานแล้วตั้งแต่3
อะไร
เมษาแล้วเมื่อไหร่จะตัดสินแต่จำได้ไหม
ครับ
ผมเคยบอกพี่โอพี่วีว่าเนี่ยสิงหาคม
ครับ
พี่โอพี่วีพยายามถามว่าทำไมสิงหาผมก็ไม่รู้สิงหาคม
พอดี
สิงหาคมนี้จะเป็นเดือนที่เดือนเดือดครับกลางหน้าหนาวหน้าฝน
ครับ นี่กรมอุตุก็บอกแล้วนะตั้งแต่สิงหาเนี่ยระวังน้ำท่วมฉับพลันนะ
พายุเข้า
พายุเข้า
น้ำท่วมเหมือนกันผลการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะ
ครับวันพุธที่ผ่านมานี่เอง
วันที่17ใช่ไหม
ครับ
17เนี่ยที่ผ่านมาได้พิจารณาแล้วบอกว่าจะนัดวินิจฉัยได้ฟังแล้วยุติข้อสงสัยทั้งหมดทั้งปวงแล้ว
ครับ คดีเป็นปัญหาข้อกฎหมายและมีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะพิจารณาวิจัยได้
พยาน
จึงยุติการไต่สวนนี่
ยุติการไต่สวน
ก้าวไกลต้องการให้มีการไต่สวนนะ
ถ้าจึงยุติการไต่สวนยุติการเรียกพยานเอกสารทั้งหมดแล้วเลยนัดวินิจฉัยวันที่
ครับ ที่7 สิงหา
พี่ช้างพี่วีรู้ไหม
7 มี
ว่าทำไมก้าวไกลเนี่ยจึงพยายามขับเคลื่อนและบอกประชาชนว่าเปิดศาลไต่สวน
ไอ้นี่มันคล้ายใครวะดู
คุณรู้ไหม
ปาวุ้นจิ้น
หนังเรื่องอะไร
คุณจิน
เปิดศาลไต่สวนแล้วมีของตี
ทำไมคุณรู้ไหม
เปิดมีดด้วยทีนี้เนี่ยวันที่17ที่ผ่านมามีการถกเถียงกันว่าตกลงจะให้มีการเปิดศาลไหมไต่สวนไหม
และเสียงเป็นไงบ้างครับ
เสียงก็
ที่ประชุมเป็นไงบ้างครับ
เสียงข้างน้อยมาก
น้อยมากเหรอ
น้อยมาก
นี่
น้อยมากก็คือคนเดียว
บอกว่า
ไม่ใช่
น้อยมาก
มีสองคน
สองคนเหรอให้ไต่สวน
บอกว่าเราควรพิจารณาเรื่องนี้แต่ที่เหลือบอกว่า ข้อมูลหลักฐานมันไม่ต้องไต่สวนใครมันเป็น
นี่ไม่ใช่เขาบอกว่า
ข้อกฎหมาย
ก้าวไกลก็พูดอยู่ทุกวันแล้ว
ไต่สวนทุกวันแล้ว
ไต่สวนทุกวันแล้วก้าวไกลก็เปิดศาลทุกวันแล้ว
เอาที่เขาพูดอะมาใส่ จริง
นะฮะ
นี่เปิดศาลไต่สวนเมื่อไหร่เข้าทางก้าวไกลครับ
วันที่7สิงหาจึงเป็นวันที่จะเป็นจุดเปลี่ยนการเมืองแต่ต้องบอกว่า7สิงหาเป็นวันสำคัญ
ในเชิงประวัติศาสตร์นะทางการเมืองและประวัติศาสตร์นะ7 สิงหาวันแรกเลย
7สิงหาวันแรกคือวันละพี
วันละพี
บิดาแห่งนักกฎหมายนะองค์เจ้าละพี
โอ้นี่นะ เขาเรียกเลยนะ
เป็นนักกฎหมาย
นักกฎหมายเนี่ยถือเอาวันที่7 สิงหาคมของทุกปีเนี่ย
ครับ
คือวันสำคัญในวิชาชีพของเขา
ครับถูกต้องครับ
นักกฎหมายเลย
นะพระองค์พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมราชบุรีเดชฤทธิ์นะพระองค์ละพี
ครับ
ของเจ้าระพีนะครับ
ครับ
ครับ
วันที่7สิงหาของทุกปีเป็นวันละพีนะเพื่อรำลึกถึงคุณงามความดีของพระองค์ที่มีต่อวงการกฎหมายไทย
ครับ
นี่วันที่ 7นะ
นี่ชัดเจนมา
ครับ
อันแรกเลย
วันที่7แรกคือบรรทัดฐานของการบังคับใช้กฎหมายอย่างเป็นธรรมเท่าเทียมกันในประเทศนี้
7 สิงหาอีกวันหนึ่งที่พวกฝ่ายซ้ายและพรรคคอมมิวนิสต์พูดถึงตลอดก็คือ
วันสัญลักษณ์
วันเสียงปืนแตก
วันสัญลักษณ์แห่งการต่อสู้
เป็นเชิงสัญลักษณ์เสียงปืนนัดแรกที่บ้านนาบัวปี 08
ปีไหนนะปีไหนนะ ปี08ปีเกิดพี่วีนี่
ปีเกิดพี่หวีเปล่า วันเสียงปืนนัดแรกที่บ้านนาบัวนี่นะเป็นการต่อสู้โดยใช้อาวุธเขาเรียกวันเสียงปืนแตก7 สิงหา
ใช่ ครับ
08
นาบัวเรนูนคร
ร้องเพลงไหมจะร้องเพลงสักหน่อยไหมร้อง
ที่
เพลงอะไรนะเขาตายในชายป่าไหม
เพลง
ลองได้
นครพนมนะฮะ
นครพนมครับ
นครพนม
7 สิงหา 08เนี่ย
ครับ
กระสุนนัดแรก
ใช่
ใช้กำลัง
มันเลยทำให้คนเนี่ยจับอาวุธมาต่อสู้กัน
ใช่โอ้กว่าจะ
นั่นแหละ
ยาวนานเลย
นั่นเลยคือจุดเริ่ม
จุดเริ่ม
นะ
ตั้งแต่ 08 ถึงปีไอ้
จนกระทั่งปี 2523 จนกระทั่ง
66/23
นโยบายของพลเอกเปรมติณสูลานนท์ 66/23 ที่สร้างกลุ่มผู้พัฒนาชาติไทยเอามาจากป่ายังไม่เข้าเมืองก่อนมาอยู่ใน
ครับ ซึ่งตอนนี้คนที่เข้าป่าตรงนั้นที่ต่อสู้นะมีหลายคนที่เป็นรัฐมนตรีนะ
บริบทนี้ ครับ พรรคก้าวไกลเนี่ยนับได้ถ้าถึงวันที่7สิงหาที่จะอยู่หรือไปเนี่ยนะ
ครับ 3 เมษายน 67 ถึง 7 สิงหาเนี่ยรวมเวลา
127 วัน
107 วันเลยเหรอ
127 วัน4 เดือนกว่า
อย่าไปเอาเลข127ไปทำอะไรนะครับ
แทงมวยเหรอ นะฮะ จะปิดฉากแล้วคดีนี้
ครับ
จะปิดฉากคดีปิดฉากพรรคหรือพรรคไปต่ออีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
นะฮะ
พี่
ศาลรัฐธรรมนูญรับตั้งแต่วันที่3 เมษายนนะฮะแล้วหลังจากนั้นมีกระบวนการให้ยื่นเอกสารการยื้อเวลาการ
67
ตอบโต้กันไปเรื่องเอกสารจนกระทั่งวันที่ 17 กรกฎาคมที่ผ่านมาศาลรัฐธรรมนูญได้เลิกวินิจฉัยที่ผมเคยบอกนะฮะ
โอ้โหหนักนะเนี่ย
เวลาศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาเนี่ยระเบียบเขามี ถ้าเรื่องยุติข้อสงสัยแล้วเนี่ยต้องนัดวินิจฉัยอย่างน้อย15 วัน
อย่างน้อย10 วัน
อย่างน้อย15แปลว่าเร็วสุดคือ16 วัน
16 วัน
ให้มีสติให้ไปดูรายละเอียดให้ไปทำคำร้อง
ให้ หลังจาก ดีเบตกันแล้วเนี่ยทุกคนไปเขียนคำร้องวินิจฉัยส่วนตน
ครับ
ตอนนั้นไม่มีการประชุมเรื่องนี้อีกแล้วเพราะว่าปล่อยให้แบบแบงค์เลยแล้วก็ไปรวบรวมด้วยความคิดตัวเอง
ครับ
แล้วก็ไม่ดีเบตแล้ว รุ่งเช้าวันที่ 7 สิงหา
เขียนเลย
ไม่ใช่เขียนมาก่อนแล้ว
เขียนมาก่อน
7 สิงหายื่นคำเลยยื่นคำที่เขียนและแถลงด้วยวาจา
โอ้
ในศาลรัฐธรรมนูญมีธรรมเนียมปฏิบัติอยู่เรื่องหนึ่งนะ
ครับ
ข้อใดก็แล้วแต่ที่เป็นข้อขัดแย้งกันทางความคิด จะต้องถกแถลงเรื่องนั้นกันให้ยุติ
ครับ
นี่เขามีแนวปฏิบัติอย่างนี้เลย
ยุติข้อสงสัย
ยุติในข้อสงสัยและข้อถกเถียงและเป็นอันเห็นพ้องต้องกัน
แล้วก็7 สิง
จึงตกลง
หาคมเนี่ย
ครับ
จะเป็นวันที่บอกว่าคน11คนนี้
ครับ
จะต้อง เว้นวรรคทางการเมืองหรือไม่
ถ้าตัดสินว่ายุบพรรคก็จะ
อุ้ย
ครับ
ทำให้11คนนี้สุ่มเสี่ยงไปด้วย
เพราะตอนนี้กกต.ที่เสนอยุบพรรคขอให้ตัดสิทธิ์11คนนี้เป็นระยะเวลา10ปี
ครับ ถูกต้องเสนอไป10ปี
โอ้ย แล้วพิธาก็โดนชัยธวัฒน์ก็โดนอมรรัตน์ก็โดนนี่เพื่อนพี่วีนะอภิชาติศิริสุนทรน่ะ
ครับ
ต้องดูขั้นแรกก่อนว่ายุบพรรคหรือไม่ถ้ายุบพรรคแล้วจะนำไปสู่ตรงนี้แต่ถ้าไม่ยุบพรรคก็หายหมด
ถูกต้อง
เอานี่ไปโดนทำไมล่ะปฏิพัฒน์เขาย้ายพรรคแล้วนี่
ไม่เกี่ยวตอนนั้น
ก็เขาปฏิบัติในตอนนั้น
ครับ
เหตุเกิดในตอนนั้น
แต่ตอนนี้ไม่เกี่ยวก้าวไกลแล้วนี่
ก็ยังเกี่ยวอยู่เพราะเป็นเหตุที่ร้องในขณะที่เป็น
เขาเขียนแล้วเวลาชัดเจนในช่วงนั้น
กรรมการบริหารพรรค
อ๋อ
ช่วงนั้น
อุตส่าห์เพ่นหนีมาแล้วนะ
ทีนี้เนี่ย จะบอกพี่โอกับพี่วีและท่านผู้ชมนะว่าการที่กกต.เนี่ยเสนอให้ตัดสิทธิ์10
ครับ
ปีไม่ได้หมายความว่าศาลเนี่ยจะต้องทำตาม
ครับ ถูกต้อง
ศาลอาจจะเลือกไม่ตัดสิทธิ์ก็ได้ตัดสิทธิ์5
อ๋อ
ปีก็ได้10 ปีก็ได้20 ปีก็ได้
โอ้
เกินที่ร้องขอได้เหรอ
ได้
ไม่รัฐธรรมนูญมันบอกไม่ให้เกิน10 ปีป่ะ
ไม่ดุลพินิจของศาล
อ๋อเหรอ
อ๋อ
ไม่มีรัฐธรรมนูญบอกว่ารัฐธรรมนูญไม่ได้เขียนและข้อกฎหมายก็ไม่ได้เขียน
แต่ถ้าเรื่องจริยธรรมเนี่ยตลอดชีวิตได้นะ
ดุลพินิจ อันนั้นศาล
โอ้
ศาลฎีกาซึ่งผ่าน
ฎีกา
แต่อันเนี้ยในแง่ของก้าวไกลนะให้ไปพิจารณาจากคำวินิจฉัยก่อนหน้านี้ของศาลรัฐธรรมนูญ
ทางปปช. ครับ
ว่าด้วยเรื่องเป็นปฏิปักษ์ว่าด้วยเรื่องซอกกร่อนบ่อนทำลาย
วันที่ 31 มกราคมที่ผ่านมาเรื่องการแก้112
โอ้
ซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าถามก้าวไกลเนี่ยหัวหน้าพรรคก้าวไกลเนี่ยคุณชัยธวัฒน์ค่อนข้างมั่นใจตั้งแต่บอกว่าไม่ชอบด้วยกฎหมายเพราะกกต.เนี่ยไปอ้างอีกอย่างหนึ่งมาตรา
นี่แหละจึงเป็นปัญหา
92 จริงๆต้องเกี่ยวข้องมาตรา
นี่พูดวันเดียวกับที่ศาลรัฐธรรมนูญนัดวินิจฉัย
93 มากกว่า ถูกต้อง
ว่า7 สิงหาผมยังมั่นใจอยู่
ยังมั่นใจอยู่
วันที่ 8ผมจะมายื่นกระทู้ผมจะทำงาน
เอาไปฟังเสียงคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนกันหน่อย
ทำไมถึงบอกว่าวันที่ 8 ยังจะมาทำงานต่อครับ
ศาลเห็นว่า มีพยานหลักฐานเพียงพอแล้ว นะครับจึงไม่เปิดไต่สวนอีก ศาลก็ได้ มีความเห็นให้ ผนวกเอาคำร้องของคู่กรณี นะครับเข้ามาอยู่ในสำนวน ด้วยนะครับซึ่ง ก็น่าจะหมายถึงในส่วนของพรรคก้าวไกลเนี่ยก็น่าจะหมายถึงคำร้องที่เราได้ยื่นความเห็นของพยานคือศาสตราจารย์ดร.สุรพลนิติไกรพจน์ เข้าไปด้วยนะครับว่าถ้ามันมีการเปิดไต่สวน เพื่อให้ คู่กรณีเนี่ยได้มีการต่อสู้อย่างเต็มที่ ก็จะเป็นผลดีต่อการยอมรับคำวินิจฉัยด้วยแค่นั้นนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีปัญหาภายในอะไรกัน นะครับผมยังเตรียมมาทำงานอยู่วันที่8สิงหาคม นะครับ
ก่อนที่ตุลาการจะมีการประชุมเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยก้าวไกลเขาได้ออกมาแถลงก่อนนะเขาไต่สวนกับสาธารณชนก่อนนะ
ครับ แต่กกต.แสวงบุญมีเลขาเนี่ยบอกว่าการเสนอให้ยุบพรรคเนี่ยเป็นไปตามมาตรา
นี่ไง
92 หรือ 93 นะจึงไม่ใช่ทางเลือกหรือดุลพินิจที่กกต.จะเลือกเพื่อพิจารณาเสนอยุบพรรคการเมืองว่าจะใช้มาตราใดสำหรับพรรคใด แต่เป็นกฎหมายที่ให้อำนาจเสนอยุบพรรคแก่2องค์กรคือกกต.กับนายทะเบียนพรรคการเมืองและ แต่ละองค์กรเป็นอิสระต่อกัน
เพราะข้อต่อสู้ของก้าวไกลบอกว่าให้อิงตามมาตรา 93 มาตรา 93 คือเปิดโอกาสให้ผู้ถูกร้องเนี่ยชี้แจง
ซึ่งกกต.บอกว่าฉันต้องทำทั้งมาตรา 92 และ 93
92 93 คือ
ไม่รู้อันนี้เขาสู้ไป
ฉันเมื่อศาลวินิจฉัยหน้าที่ของกกต.ไม่ใช่คนตีความอีกต่อไป
ต้อง
ก็ยื่นปังเลย
เพราะคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญผูกพันทุกองค์กร
ผูกพันต่อทุกองค์กร
ทีนี้เนี่ยอย่าลืมนะ กกต.ก็อ้างได้
ครับ
ซึ่งอ้างไปแล้วบอกว่าก็ในเมื่อก้าวไกลเนี่ยและก็ผู้ถูกร้องเนี่ยตอนนั้นเนี่ยได้ไปเบิกความต่อศาลรัฐธรรมนูญเป็นที่ประจักษ์แล้วเพราะฉะนั้นถามว่าให้โอกาสยัง
ก็ให้โอกาสตามคำวินิจฉัยของศาลแล้วไง
ทีนี้ ผมจะไปแย้งศาลได้ไงในเมื่อศาลรัฐธรรมนูญบังคับว่าศาลเนี่ยคำวินิจฉัยของศาลถือเป็นที่สุด
ครับเพราะทั้งก้าวไกลและอาจารย์สุรพลสู้ในมุมนี้และมีข้อแย้งของกกต.สู้ในอีกมุม
นี่แหละ
แต่คนตัดสินคือใคร
หนึ่ง นี่ฮะ
นี่ครับ
9 ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญฮะยังอยู่ในนี้อยู่นะฮะโอ้นี่
ประธานศาลรัฐธรรมนูญนครินทร์เมฆไตรรัตน์
ครับ
นัดเปรี้ยงวันที่7จะวินิจฉัยนี่แหละ
9ท่านนี้จะชี้อนาคตก้าวไกลผมว่าเลขมันจะออกว่าไม่90ก็72
72เลย72ก็เยอะแล้วนะ
ไม่90ก็72ซึ่ง ไม่เป็นผลดีกับก้าวไกล
นี่เลขวิ่งแล้ว
ทีนี้คุณรังสิมันที่บอกไม่เป็นผลดีก้าวไกลเนี่ยคุณรังสิมันโรมก็บอกว่าโอกาสสู้ยากมากขึ้น
เดี๋ยว
เมื่อไม่เปิดไต่สวนรังสิมันบอกเลยอนาคตก้าวไกลรู้ได้เลยว่าไปทางไหน
ทำไมถ้าไต่สวนยังมีโอกาสเยอะกว่า
ไต่สวนคือเอาพลังจากสังคมที่ฟังการไต่สวนมาเป็นพลัง
เอาทีละประเด็นนะ พี่โอทีละประเด็นซึ่งผมจะบอกว่าอันนี้บางประเด็นจริงบางประเด็นไม่จริงบอกว่าพบว่ามีกระบวนการเร่งรัดให้มีการสุ่มเสี่ยงมิชอบด้วยกฎหมายซึ่งกระบวนการเร่งรัดนี่หมายถึงกกต.ใช่ไหมที่เขาบอก
ชั้นกกต.นี่เรื่องกกต.
ขั้นกกต.แต่ศาลนี่ไม่นะ 127 วันแล้วนะ
คือ ไม่ให้สิทธิ์ในการต่อสู้ไง
พยานสำคัญอย่างศาสตราจารย์ดร.สุรพลนิติไกรพจน์ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายที่เราต้องการขึ้นเป็นพยานของพรรคก้าวไกลเป็นพยาน ปากสำคัญมาก
ปากสำคัญ
นี่ต้องการให้ไต่สวนอาจารย์สุรพลไง
ใช่แต่คุณได้ทีหลังไง
ไม่เขาอ่านเอกสารที่คุณส่งไปแล้ว
อ๋อเหรอ
ยืนยันว่าก้าวไกลไม่ได้เป็นพรรคการเมืองที่ต้องการล้มล้างการปกครองไม่ใช่พรรคที่ต้องการเซาะก่อนบ่อนทำลายอย่างที่มีการกล่าวหา
ครับเพราะต้องบอกนี้นะถ้าไต่
นี่พี่ ลมอ้าง
พี่โอไต่สวนไอ้ไต่สวนกับอ่านเอกสารคนอารมณ์นะถ้า
ใช่
ใช่
ไต่สวนมันมีถกเถียงอะไรด้วยนะ
ใช่
อารมณ์ทางสังคมมันมีส่วนร่วมไง
โอ้แต่ว่าอย่าลืมนะตอนที่เกิดเปิดไต่สวนคดีคุณธนาธรเนี่ยนะ
ครับ
เหนื่อยเลยอ่ะคุณธนาธรโดนศาลซักเลย
ไอ้ครั้งนั้นไงก็แต่ครั้งนี้เขามั่นใจอ่ะใช้อาจารย์สุรพลไง
ก็ ดูนะต้องบอกว่า
ต่อมา คุณโลม พูดชัดนี่คุณโลมนะ เชื่อว่าคำวินิจฉัยในวันที่7 สิงหาคมนี้ประชาชนทุกคนเฝ้ารอและต้องดูว่าสุดท้ายจะสอดรับกับเหตุผลหรือไม่คุณโลมรู้แล้ว ว่าจะออกรูปแบบไหน
ครับ
และภายหลังวันที่7 สิงหาทางพรรค ยังไม่มีความชัดเจนว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ผมว่าเขาชัดเจนกันนะ
เขาตอนนี้เนี่ยพอยื้อไปยื้อมา127วันเนี่ยเขาทำอะไรไม่ได้ติดบ่วงไงติดบ่วงว่าตกลงจะไปต่อในนามก้าวไกลหรือจะไปต่อในนามก้าวใหม่
ครับ
พี่ช้างในขณะที่ก้าวไกลและก้าวใหม่เดินไปนั้น
ครับ
มันมีแพแตกและมีบางคน ที่เป็น เดินลาส และต้องการ พูดง่าย
แปลว่าอะไร แพ้แตกนี่มีคนตกเบ็ด
ๆมีเดินไปสุดท้ายของปลายทางแล้ว
ตอนนี้ ฝั่งก้าวไกลจะเดินยังไงเขาบอกว่าอาศัยคดียุบพรรคเรียกคะแนนสงสารจริงไหม
แน่นอนครับจริง
สร้างวาทกรรมไม่ได้รับความเป็นธรรม
อันนี้
ซึ่งอันนี้ต้องไปปรึกษาทางฝั่งเพื่อไทยนะเพราะ
จริง
ครับ
เขาโดนยุบมา3 ครั้งเขาจัดการพรรคยังไงต่อนะ สร้างวาทกรรมไม่รับความเป็นธรรมเนี่ยจัดกิจกรรมสื่อสารไปยัง FC ต่างๆอันนี้แน่นอนครับมันตามนี้แล้ว
น่าจะเคลื่อนไหวแหละกิจกรรมเนี่ย
เดินหน้าต่อไปตาย10ก้าวไกลว่าจะเกิดแสน
ครับ
แต่ความเป็นจริงจะเป็นเช่นนั้นหรือไม่
คือ
ระยะเวลาเนี่ยพิสูจน์
ต้องบอกนะมันมีส่วนหนึ่งนะที่ก้าวไกลต้องถอดบทเรียนจากไทยรักไทยพลังประชาชนไทยรักษาชาติยิ่งยุบ
ครับ
แถว2แถว3มันไม่เท่าแถว1
ครับ
ใช่
ของเพื่อไทยเป็นอย่างนั้นไหม
เป็น
ของเพื่อไทยก็หายไปเยอะนะ
ปัจจุบันเนี่ยเพื่อไทยเนี่ยเห็นชัดเลย111ปัง ต่อมาพลังประชาชนปึ้ง แล้วปัจจุบันเพื่อไทยล่ะ
มันไม่ใช่ผู้นำที่แท้จริง
ครับ
ใช่
ต้องบอกว่าผลสะเทือนต่อคดีก้าวไกลนะความยืดเยื้อยุบช้านะทำให้
ครับ
ตั้งหลักได้ช้า
ครับ
นะยิ่งนานวันก็จะยิ่งถูกเจาะอย่างพี่
นี่พี่ช้างยิ่งช้าไปนี่การเลือกตั้งท้องถิ่นมาใช่ไหมถามว่าในขณะที่การยุบพรรคมันกำลังเกิดขึ้นเห็นไหมล่ะใครจะไปยุ่งกับก้าวไกลล่ะ
โอว่านะ
ตั้งหลักช้าตั้งหลักช้า
เห็นไหมล่ะตั้งหลักช้า
ก็เขายุ่งเหนือก้าวหน้า
อายุเก้านะ
นะก็ตอนนี้อย่างที่พี่โอบอกนะผึ้งกำลังจะแตกรังมีคนพยายามดูดและดึง
ครับ ครับ
ให้พรรคใหม่ของก้าวไกลเนี่ยกลายเป็นพรรคที่ต่ำร้อย
ต่ำร้อย
ตอนนี้แกนของพรรคการเมืองเนี่ยทุกพรรคไหมที่จะดึงดูด
นำส่วน โอ้แน่นอน
เอางี้นะ
เตรียมทุกพรรคเลยใช่ไหม
แต่ผมบอกนะยังไงการเลือกตั้งข้างหน้าก้าวไกลไม่ต่ำร้อยหรอก
ไม่ต่ำนะ
มันเป็นภารกิจ
ครับ
เข้าใจไหมมันเป็นภารกิจที่ก้าวไกลพยายามให้เกินร้อยแต่มีคนดึงให้ต่ำร้อย
ถูก
เป็นภารกิจ
แต่ต่ำยาก
ตามยากตามยาก
เพียงแต่ว่าจะเป็นที่หนึ่งหรือไม่อีกเรื่องหนึ่ง
ต้องดูกติกาหน่อยต้องดูกติกาอ่ะ
ใช่
ต่อมาฝ่ายที่ดูดฝ่ายที่พยายามดึงเนี่ยตั้งเป้าหมาย
ครับ
ลดก้าวไกลให้ได้
ครับ
ครับ
นี่คือภารกิจครับเอาตัวเลขที่ปัจจุบันน่ะ1151 141เนี่ยเป็นตัวตั้ง
ครับ
ดึงให้ต่ำกว่าเดิม ต่อมาลด ต้องทำให้พรรคก้าวไกลไม่ใช่พรรคอันดับหนึ่ง
ซึ่งถ้าลดก้าวไกลแน่นอนว่าเพื่อไทยอันดับหนึ่งทันทีโดยอัตโนมัติ
มันจะแทรกกันโดยอัตโนมัติเพื่อไทยภูมิเห็นไหมล่ะ
คือ
มันจะเป็นยุทธวิธีในการต่อสู้บางครั้งต้องหลบฉากให้บางคน
ครับ
ครับ
นี่เกมกลยุทธ์ดึงเพื่อดึงก้าวไกล
ก็ต้อง ไปตีมือพรรคร่วมดีๆว่าแอบไปสนับสนุนก้าวไกลเพื่อตัดคะแนนเพื่อไทยหรือ
ครับ
ใช่เขาบอกว่าหลังจากนี้7
เปล่า
สิงหาจะชี้ชะตาไม่พอจะชี้ชะตาว่าด้วยเรื่องแถว3
แถว3ตอนนี้มีชื่อโผล่มา3คนพอดี
หัวหน้าพรรคเหรอ
ที่ว่าจะเป็นผู้นำใหม่นะ
ครับ
คุณไหมสิริกัญญาซึ่งปัจจุบันเป็นรองหัวหน้าพรรค
ครับ
นะและก็ดร.ตันวีรยุทธ์กาญจนะชูฉัตร
ดร.ต้น
ดร.ต้น
กาญจนาชูฉัตรเพื่อนรักคุณอาทร
เพื่อนของคุณทักษิณ
นี่ตัว
คุณธนาธร
อาทรตัวเต็งฮะนี่คือตัวเต็งที่สุด
แต่คนยังรู้จักน้อยกว่าคุณไหมใช่ไหม
ใช่ใช่นี่แต่จริง
และอีกคนหนึ่งเป็น
เขาทำกิจกรรมอยู่กับพรรคในเบื้องหลังมาตั้งแต่อนาคตใหม่แล้วครับ
ครับ
อันนี้ใครเนี่ย
ดร.
โจ
โจเป็นอดีตผู้บริหารแบงก์ชาติระดับไหนไม่รู้
ครับ
ระดับต้น ไม่ ระดับต้นยัง
ตอนนี้เป็นปาร์ตี้ลิสต์
ครับ
ไม่ผลิใบ
เบอร์ 15
ยังไม่ผลิใบแต่รอดูเรื่องหนึ่งนะ
ครับ
ยุทธวิธีของก้าวไกลเวลาเขาสร้างคน อย่ายึดโยงกับ3คนนี้คนเดียวนะ บางคนน่ะซ่อนรูปอยู่ในนั้น
หมายถึงว่าอย่ายึดโยงกับพี่โอพี่วีผมใช่ไหม3
รอดูให้ดี
คน
มันซ่อนรูปอยู่ในนั้นในก้าวไกลอาจจะเซอร์ไพรส์ว่าด้วยเรื่องหัวหน้าพรรคคนใหม่ที่ไม่ใช่3คนนี้ก็ได้
มันทำไมก้าวไกลจะสู้เฮือกสุดท้าย
เนี่ยตรงนี้มีเวลาแค่นี้แหละเท่าไหร่ 18 วันเหรอ
โอ้อันเนี้ย มีเวลาแค่นี้มีเวลาอีก18 วัน 18 วันนี้จะสู้ยังไง
18 วันนี้สามารถสู้เงือกสุดท้ายเลยได้ไหม
มันต้องไประหว่างมันต้องทำอะไรรู้ไหม
เนี่ย
ทำอะไร
ระหว่างที่9 ตุลาการจะเขียนคำวินิจฉัยส่วนตน
รอ
ต้องสร้างความ
ต้อง บอกสังคมใช้สังคมกดดันใช่ไหม
ใช่
แน่นอนมันเป็นวิธีการทางการเมือง
สร้างความชอบธรรมให้ตัวเองได้มากที่สุด
ครับ
ปลาหมอยังดิ้นดิ้นอย่างนี้เพื่อไป
คางดำไหมคางดำไหม
คางดำนี่แหละ
คางดำเขาฆ่าหมดแล้ว
เพื่อไปในทะเลที่
นี่ อย่าไปบึงมักกะสันอีกนะคางดำเขาฆ่าหมดแล้วก็บอก
มีความหวัง การเมืองก็ฉันนั้นแหละครับ
ครับ
ประชาชนได้ยินบ่เขาเอาท่านมาเป็นพลังหลังฉากได้อำนาจเมื่อไหร่ท่านเป็นใครเขาไม่รู้จัก นี่คือการเมืองไทย
แต่ถึงอย่างไรแต่ครับ7 สิงหาอย่างที่บอกครับจะเป็นจุดเปลี่ยนทางการเมืองที่สำคัญยุบไม่ยุบก้าวไกลล้วนเป็นจุดเปลี่ยนในการกำหนดทิศทางอนาคตการเมืองหลังจากนี้แต่อย่างที่บอกครับการเมืองหลังจากนี้ยังเป็นการเมือง3ฝ่ายเพื่อไทยก้าวไกลและภูมิใจไทยและทั้ง3พรรคนี้อยู่ในการกำหนดของคนหลังจากทั้ง3ท่านนี้นะครับเนชั่นสุดสัปดาห์นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ